Seamoney สินเชื่อมีจริงหรือเปล่า ระวังมิจฉาชีพด้วยนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยโดนแล้ว ก็ต้องบอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับ ว่ามีมิจฉาชีพเนี่ยเอาคลิปผมไปใช้เพื่อหลอกคนอื่นนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเห็นคลิปผมในช่องทางอื่นๆ ที่ไม่ใช่เพจ ผ่อนยืมกู้ออม ช่องผ่อนยืมกู้ออม TikTok ผ่อนยืมกู้ออมนะครับ มีโอกาสเป็นมิจฉาชีพสูงมากๆเลยนะครับ โดยอันที่เนี่ยเขาก็ใช้ชื่อบริษัท sea money Capital 2 จำกัดเป็นต้นนะครับ ผมเชื่อว่าอนาคตไปนะน่าจะมีมิจฉาชีพเนี่ยเอาคลิปผมแล้วก็คลิปของเจ้าอื่นๆนะครับ เอาไปใช้อีกมากมายเลยนะครับ คุณก็ต้องระวังนะครับ เพราะว่าบอกตรงนะ ผมไม่สามารถแก้ไขได้ตรงนี้นะ ก็ต้องพยายามให้ความรู้เยอะๆแล้วกันนะ สวัสดีครับ ผมปันจากช่องผ่อนยืมกู้ออมนะครับ ก็ช่องนี้เป็นช่องที่พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องสินเชื่อเป็นหลักเลยนะครับนะ ใครสนใจเรื่องสินเชื่อเนี่ยและถูกกฎหมายเนี่ยก็สามารถกดติดตามช่องนี้ไปได้เลยนะครับ แล้วก็บอกนิดนึงนะครับ ตอนนี้มันมีมิจฉาชีพเนี่ยเอาคลิปผมไปใช้เอาไปตัดต่อนะครับ คุณต้องดูในช่องผ่อนยืมกู้ออมเท่านั้นนะครับนะ ถ้าคุณเจอผมในช่องอื่นเนี่ยโอกาสสูงมากๆเลยนะครับ ที่จะเป็นมิจฉาชีพนะ ปกตินะครับสินเชื่อจะไม่มีการสมัครผ่านไลน์ข้อความ Facebook อะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับนะ คุณต้องสมัครผ่านแอป หรือว่าเว็บไซต์ลงทะเบียนให้เขาติดต่อกลับมานะครับ หรือว่าไปที่ธนาคารนะครับนะ เข้าใจตรงกันนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณสมัครผ่านไลน์หรืออะไรก็ตามนะ และสุดท้ายนะครับเขาเรียกร้องให้คุณจ่ายเงินอะไรก่อนสักอย่างหนึ่งนะ ไม่ว่าจะเป็นค่าธรรมเนียม ค่าแก้ไขเลขที่บัญชี ค่าแก้ไขชื่อนามสกุล ค่าแก้ไขอะไรสักอย่าง ค่านู่นค่านี่อะไรประมาณเนี้ย หรือพูดง่ายๆคือวางเงินก่อน หรือคุณต้องจ่ายเงินก่อนประมาณเนี้ย คือคุณต้องยุ่งกับเงินที่คุณมีก่อนเนี่ย นั่นคือมิจฉาชีพ 100% นะครับ คุณเลิกคุยเลยนะครับ แล้วก็บล็อกไปทำบัตรประชาชนใหม่แค่นั้นก็คือจบนะครับ ไม่ต้องคิดมากนะ ส่วนเรื่องที่เขาขู่จะฟ้องนู่นฟ้องนี่ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ไอ้พวกนี้มันฟ้องอะไรไม่ได้นะครับนะ ก็ขอเริ่มต้นง่ายๆเลยกันนะครับ หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยจำกันเท่าไหร่นะครับ ก็คืออย่าโอนเงิน อย่าจ่ายก่อน อย่าให้เงินออกจากกระเป๋าตังเรานะครับ สินเชื่อทุกตัวในระบบจะไม่มีการโอนก่อนโดยเด็ดขาดนะครับ ถ้าเกิดให้โอนก่อนจ่ายก่อนหรือให้ไปวางเงินในบัญชีอื่นอะไรพวกนี้ นั่นคือมิจฉาชีพแน่นอนนะครับจำไว้แค่นี้เลยนะ ถ้าเกิดเจอปั๊บหยุดเลิกคุยทุกอย่างจบนะครับนะ สำหรับ sea money นะครับเป็นสินเชื่อที่มีอยู่จริงนะครับ เพราะว่าตอนนี้ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเขาทำ S Pay Later ใน Shopee ที่เดียวเท่านั้นนะ เพราะว่ามีอยู่จริงเนี่ยแหละมิจฉาชีพเนี่ยเลยชอบเอามาแอบอ้างนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับมิจฉาชีพเนี่ยเขาไม่บอกหรอกนะครับ ว่าตัวเองเป็นมิจฉาชีพอะนึกออกปะคือเป็นโจรใครจะมาบอกว่าตัวเองเป็นโจรเขาก็ต้องหลอกให้คนอื่นเนี่ยเชื่อก่อน เขาต้องหลอกให้คุณเนี่ยเชื่อเขา พอคุณเชื่อมากๆเนี่ย เขาก็จะหลอกคุณนั่นเองนะครับ ดังนั้นอย่าเชื่อใจใครง่าย ๆนะครับนะ และถ้าสุดท้ายเนี่ยต้องโอนจ่ายก่อนเนี่ยคือมิจฉาชีพแน่นอนนะครับ เอาตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะ อย่าง Money Hub เนี่ยตัวนี้ก็มิจฉาชีพเยอะมากเลยนะครับ ถ้าถามผมว่าผมรู้ได้ไงนะครับ คือผมรู้จัก Money Hub ตัวจริงแล้วผมก็รู้จักเรื่องสินเชื่อเขาไงนึกออกใช่ไหม เราก็เลยรู้ไงว่าคุณต้องโหลดแอป Money Hub ใน Play Store หรือ App Store เท่านั้น แต่ดูที่นี่นะครับ อันเนี้ยดูของที่เขาหลอกนะครับ เขาก็จะบอกว่าเนี่ยให้สมัครในข้อความเพจแทนนะครับ ซึ่งมีคนที่เกือบโดนหลอกเนี่ยแล้วมาถามผมก่อนนะครับ เขาก็บอกมิจฉาชีพเนี่ยบอกเขาว่าอะไรรู้ปะ บอกว่าอย่าไปโหลดแอปอ่ะ อันนี้เป็นของจริงอ่ะ อย่าไปโหลดแอปนั้นนะครับ เพราะมันเป็นแอปดูดเงินนึกออกใช่ปะแต่สุดท้ายนะครับเขามาจับได้เพราะว่ามิจฉาชีพอ่ะขอให้เขาอ่ะโอนเงินก่อนนะครับ ก็เลยไหวตัวทันเขาก็เลยไม่ได้ทำต่อนะครับ แล้วเขาก็มาถามผมว่าไอ้แอปที่บอกว่าดูดเงินเนี่ยของจริงหรือเปล่า จริงครับ <laughs> งงไปหมดแล้วตอนนี้นะเอาเป็นว่าสินเชื่อแต่ละอย่างเนี่ยมันจะมีตัวจริงของมันอยู่นะครับ แต่มิจฉาชีพเนี่ยจะเอาพวกเนี้ยมาหลอกลวงนะครับ เพราะมันหลอกลวงง่ายไง เวลาแบบคุณถามว่า เอ้ย ของอะไร อ๋อ ของ Money Hub เอ้ย ของอะไร ของ Sea Money หรอ แล้วเขาก็ส่งที่อยู่ให้คุณดู ส่งชื่อบริษัทให้คุณดู ส่งใบนู่นใบนี่คุณดู ซึ่งพวกเนี้ยมันโหลดง่าย มันทำเองได้ ทุกอย่างมันง่ายไปหมดนะครับนะ บอกตรงอีกเรื่องพวกเนี้ยมิจฉาชีพมันทำได้อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นอย่าเชื่อใครง่ายๆนะครับ และที่จริงก็มีอีกเยอะเลยนะครับเนี่ยอย่างที่ผมทำคลิปตอนนี้ผมก็เจอบ่อยๆเนี่ยอมตะมาเปิดให้ลงทุน 3% ต่อสัปดาห์นะครับ หรือกองทุนไว้เกษียณ กองทุนปิ่นทองอะไรพวกนี้มันเป็นมิจฉาชีพหมดเลยนะ คือมันเป็นแชร์ลูกโซ่นั่นเองนะครับ สมัยเนี้ยมิจฉาชีพเอาทุกทางเลยนะครับ ผมเองก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับ บอกเลยว่า Facebook TikTok เนี่ยมันเปิดโล่ง YouTube ก็เปิดโล่งนะครับ ใครจะทำอะไรก็ได้ทำให้มิจฉาชีพเนี่ยมันเยอะแล้วมันจะเยอะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับนะ อันนี้ผมบอกตรงๆ ซึ่งถ้าถามจริงๆนะ ซึ่งถ้าเกิดใครโดนไปแล้วเพราะว่าเป็นคลิปผมเนี่ยผมก็ขอโทษด้วยกันนะครับ คือผมเองก็บอกตรงผมก็เสียหายเยอะกับตรงนี้เหมือนกันนะ ส่วนเรื่องจะทำยังไงต่อนะครับ โดยพื้นฐานผมแนะนำให้ไปแจ้งความนะครับ ไปอายัดเงินไปแจ้งจับบัญชีหน้าม้าเนี่ยจะดีที่สุดนะครับ แล้วบางทีการจับบัญชีหน้าม้าเนี่ยเขาอาจจะสาวไส้ไปเรื่อยๆต่อเพื่อไปหาบัญชีที่เป็นเจ้าของที่เป็นคนโกงอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับนะ เพราะว่าบัญชีหน้าม้าเนี่ยมันคือมิจฉาชีพไง มันเป็นจุดเริ่มต้นของมิจฉาชีพไง พอบัญชีหน้าม้าเยอะมิจฉาชีพก็เยอะตามนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจัดการบัญชีหน้าม้าจนกระทั่งบัญชีหน้าม้ามันเหลือศูนย์ปั๊บเนี่ย มิจฉาชีพนี่หากิน ไม่ได้เลยนะนึกออกใช่ไหมเพราะสุดท้ายเขาต้องให้โอนเงินเข้าบัญชีเขาก่อนไง อารมณ์นั้นแล้วกันนะครับ ก็หวังว่าคงจะช่วยคุณได้นะครับสำหรับคนที่เดินไปดูคลิป sea money แล้วสนใจจะสมัครขึ้นมานะครับ ก็ผมก็พยายามใส่แท็กใส่อะไรทุกอย่างที่มันเกี่ยวข้องกันนะครับ อย่างน้อยถ้าเกิดคุณไปค้นหาใน Google เนี่ย ผมน่าจะเจอคลิปนี้ของผมแหละ ก็ประมาณนี้กันนะครับ ก็ขอโทษด้วยกันนะครับ แต่ผมก็ แจ้งความอะไรไปหมดแล้วแหละ แล้วก็อีกนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ดูถึงตรงนี้นะครับ ก็พิมพ์คำว่าฟังจบแล้วให้ผมชื่นใจอีกทีนึงนะครับนะ ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะซื้อของผ่าน Shopee Lazada สมัครสินเชื่อผ่านลิงก์เว็บไซต์ข้างล่างนี้ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับนะ ก็มีค่าขนมนิดนึงอร่อยๆ ยังไงก็ตามนะครับ ช่องผ่อนยืมกู้ออมถึงจะนำเสนอเรื่องสินเชื่อนะครับ แต่ผมไม่ได้แนะนำให้คุณเอาไปใช้สุรุ่ยสุร่ายนะครับ เราควรจะเอาสินเชื่อเนี่ยไปใช้ในการสร้างรายได้ สร้างอาชีพใหม่ สร้างธุรกิจใหม่นะครับ หรือว่าเราอ่ะมีรายจ่ายฉุกเฉินนะครับ อย่างเช่น ค่าเทอม ค่าเข้าโรงพยาบาลอะไรแบบเนี้ย ค่าซ่อมรถเนี่ยคุณถึงจะใช้นะครับ ถ้าเกิดคุณเอาเงินไปซื้อของที่ฟุ่มเฟือยนะครับ ซื้อของที่มันไม่ได้จำเป็นนะครับ วันหนึ่งเนี่ยคุณต้องขายของที่จำเป็นทิ้ง เพื่อที่เอามาคืนหนี้นะครับ ก็เป็นห่วงมากๆเลยนะ เรื่องนี้สำคัญมากๆเลยนะครับหนี้สินครัวเรือนท่านเรานี่หนักมากเลยตอนนี้ ก็สู้ๆแล้วกันนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากเลยนะครับ อุตส่าห์ดูจนจบถึงตอนนี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย